ไปในเล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่มอบถุงธารน้ำใจให้กับผู้ที่ต้องกักตัว และก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ รถบรรทุกสิ่งของธารน้ำใจจากสภากาชาดไทยนะครับ เดินทางไปถึงกองร้อยอซอที่อำเภอเมืองนำเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนมากกันน้องแน่น
ค่ะ
ส่งหมอกับเล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีนางอุราซาจินโต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยคณะจิตอาสาพระราชทาน904วปร ช่วยกันนำสิ่งของนะครับ มีอะไรบ้างครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับใส่ถุงธารน้ำใจ เพื่อจะนำไปมอบให้กับผู้แทนจากทั้ง7อำเภอ ก็มีอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอชัยบุรีอำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอบ้านตาคุ้นอำเภอท่าช้างอำเภอเคียนซาและอำเภอวิภาวดีครับ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการกักตัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้เนี่ยได้ตั้ง685รายนะ
ค่ะพอแพ็กกันหัวเช้าเนี่ยเมื่อที่เห็นในภาพนะคะช่วงบ่ายท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปเลยค่ะเดินทางนำทุ่งนำใจทุ่งธารน้ำใจนี่แหละไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวิภาวดีโดยตนเอง
อืม
พร้อมกับมีการได้พูดคุยสอบถามนี่แหละค่ะว่าอยู่พันปรือบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการป้องกันโควิด -19 พันปรือบ้างนะคะท่านก็ได้มีการแนะนำไปด้วยนะคะโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้บอกว่าโครงการในครั้งนี้นี่แหละได้มีการมอบหมายให้อสมในแต่ละพื้นที่เข้าไปสำรวจบุคคลเลยว่าใครได้รับผลกระทบจากการกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันบ้างนะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้นี่แหละเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันพ้นภัยของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ